กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำถั่วกับ แหนมเนาะ แหนมทอดครับผมพ่อแม่พี่น้อง แหนมทอด ลุยกันเลยดีกว่านะหิวข้าว ผมเผิมสามายังไม่แห้งเลยกลัวฝนตกพ่อแม่พี่น้องมาลุยกันเลยดีกว่าเนาะตำถั่วไม่ได้กินนานแล้วอีกอย่างข้าวเหนียวนี่โอ้โห ไม่ได้กินกันหลายคลิปเลยนะข้าวเหนียวเนี่ย อืมวันนี้จัดเต็มเลยทั้งแคบหมูทั้ง แหนมทั้งข้าวเหนียว อืม อืม หอม เปรี้ยวกำลังดีเลยครับพ่อแม่น้อง แหนมทอด ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเสียงดังหน่อยนะครับ พอดีถาดกระดกเนาะ โอ้โห กำลังดีเลยครับผม มีคนถามมาเยอะว่า กินเยอะ เดี๋ยวก็ทำไมไม่อ้วนเดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนนะครับ โอ้ ถามมาเยอะมากเลย เรื่องกินเยอะแล้วก็ไม่อ้วนเนาะ อืม ปูสด เค็มกำลังดีเลยครับผม ปลาสุดยอด แหนมนี่โอ้ย ลำแต่ลำว่า เปรี้ยวกำลังดีเลยครับผม คะน้าใครจะกินสดตามนี้ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับผม มัน ต้องปลอดสาร แล้วก็ต้องล้างโห ล้างหลายรอบครับผม เปรี้ยวกำลังดีฟินมากเลยครับผมพ่อแม่พี่น้อง อืมแซ่บของแท้ อู้เผ็ดเริ่มมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง อู้ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ได้กินข้าวเหนียวกับแหนมนี่ผมว่าต้องคิดถึงบ้านแน่นอนนะผมว่าเนาะ มันมีเสน่ห์ของความเป็นบ้านๆมากแหนมข้าวเหนียวนะ จะมาเผ็ดช่วงหลังๆนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เผ็ด โอ้ย ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เผ็ดช่วงท้ายทุกทีเนาะ พริกสงสัยนอนก้น อืม สุดยอด โอ้ น้ำหูน้ำตาไหลอีกเช่นเคยครับผมให้พี่น้อง เนาะโอ้แซ่บ ของแท้เลย จะไม่เผ็ด ช่วงท้ายคลิปตลอดเลยเนาะเพราะว่า มันเหมือนพริก <laughs> ไปนอนตรงก้นหรือเปล่าเนาะ โอเคครับผมอย่างที่พูดต้นคลิปก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการถึงเอ่อ กินเยอะแต่ ไม่อ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างแรก อย่างวันนี้ก็ไม่ควรนะถ้าใครที่อยากจะลดน้ำหนักอ่ะคือของมีทั้งของทอดของมันมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ กินเยอะเอ่อเมนูแบบนี้ก็ก็ไม่ควรนะพวกของทอดของมันเพราะว่า เอ่อมันจะเป็น เอ่อเวลาเรา burn ออกมันจะ burn ออกยากด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมันจะเป็นไขมันสะสมนะเวลาเรา เรา อย่างเช่นกินเยอะอย่างผมเนี่ยอย่างเช่นเรากินไป สองพันห้าร้อย เงี้ย สองพันห้าร้อย แคลแต่เราแต่เราใช้ไปแค่ สองพัน เงี้ยอีกห้าร้อยมันก็สะสมอยู่ที่ร่างกายตัวเราอะเนาะ ครับผมก็เอ่อ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆดีกว่าเนาะยกตัวอย่างเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวพ่อแม่พี่น้องเอ่อ เข้าใจยากอีกเพราะว่า เอ่อ เกี่ยวกับพวกนี้ผมจะไปศึกษาเรื่อง เอ่อพวก นักเพาะกายอ่ะนักเล่นกล้ามอ่ะอ่าผมจะไปทางสายนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอ่อสายนั้นอ่ะคือโหวันหนึ่งต้องกินหลายโลนะต้องกินเป็นโลสองโลอัพนะเพราะว่าเขาต้องสร้างกล้ามเนื้อไงเนาะ คือแบบนั้นกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอ่ะเพราะว่ากินเข้าไปนี่แต่ของทอดของมันนี่เขาเขาเขาก็ เอ่อนานๆกินทีได้นะพวกไอ้ตรงไอติมเพราะว่า อุ้ย รายละเอียดมันเยอะมากพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกแบบสั้นๆเลยนะ คือถ้าอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยถ้าอย่างเช่นแบบน้ำหนัก แปดสิบเก้าสิบ นะอย่างผมเนี่ยนะผมจะบอกแค่น้ำหนักตรงนี้ก่อนเนาะสำหรับคนที่น้ำหนักน้อยเนี่ยมันก็อาจจะลดยากเพราะว่า อุ้ยข้อมูลมันหลายอย่าง คือมันมีคนที่น้ำหนักเยอะแล้วก็น้ำหนักน้อยวิธีการลดมันก็แตกต่างกันไป งั้นผมจะบอกวิธีที่ผมลดดีกว่าเนาะ น้ำหนัก เก้าสิบห้า ต้มซ่าน้ำหนัก เก้าสิบห้า นะ ต้มซ่าน โอ้โห เผ็ด ขอโทษครับ เพราะว่า เผ็ดมูกไหลอ่ะ เอ่อ ต้มซ่าน้ำหนัก เก้าสิบห้า ตอนนี้เหลือ แปดสิบ เนาะ แปดสิบ นี่ สิบโลแรกนี่ลดง่ายมาก มันเหมือนเบิร์นน้ำออกนะ จาก สิบ กิโลแรกเนี่ย พอ สิบ กิโล พอปรับมาเนี่ย อ่า ลด สิบ สิบ กิโลก็คือเท่ากับเหลือ แปดสิบห้า เนาะ แปดสิบห้า เนี่ย หลังจาก แปดสิบห้า มาเนี่ย โหย ลดยากมาก ก็คือ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่อยากจะลดน้ำหนักคือเริ่มแรก ลดของทอด ของมัน ของหวานเนาะ แล้วก็ข้าวเนี่ยเป็นบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่งานของเราด้วยนะ ถ้างานเราไม่ได้ทำงานหนักหรือว่าไม่ได้อะไรก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าอะไรเนี่ย คือควรทานแป้งให้น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างเช่นข้าวเนี่ยก็เราก็ไม่ต้องทานเยอะเนาะ ไปเน้นพวกเอ่อวิตามินอย่างอื่นดีกว่าเนาะ พวกโปรตีน พวกวิตามินที่อยู่ตามผักอย่างเงี้ยเนาะ ที่ที่ทำให้ร่างกายเราไป burn พวกไขมันของเก่าออกเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่าง อ่า พูดง่ายๆเลยก็คือ อ่า แคลที่เราจะกินน่ะ เอาให้น้อยกว่าที่ burn อย่างเช่นผู้หญิงน่าจะอยู่ที่วันอยู่ที่ พันห้าร้อย นะ ในการร่างกายที่จะ burn นะ ที่ไม่ออกกำลังกายนะ พันห้าร้อย เราก็กินสักประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย นี่ก็ได้เนาะ พันสามร้อย เนาะ เนาะ ให้ร่างกาย burn ออก สองร้อย อย่างเงี้ยเนาะ พอไม่เป็นน้อง แล้วเราออกกำลังกายก็ยิ่งดีเลยนะ เรากิน พันสองร้อย พันสามร้อย พันสี่ร้อย เงี้ย แต่เรา burn ร่างกายเรา burn ไปแล้ว พันห้าร้อย แต่เราไปออกกำลังกาย burn ไปอีก ห้าร้อย เราก็เป็น สองพัน เงี้ย อย่างเงี้ยน้ำหนักก็ลดลงเร็วเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพยายาม เอ่อ เล่าเรื่องราวการลดน้ำหนักอะไรเรื่อยๆนะ ก็สอบถามเข้ามาตามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้มซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ